มัลติมิเตอร์ดิจิตอลแบบนี้ใช้งานอย่างไร มาดูพร้อมกันกับผมครับ สวัสดีครับผมปุ้ย Mr. Puy นะครับผมเจอกันอีกแล้วครับกับรายการช่างสามัญประจำบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอนะครับแนวทางการใช้นะครับมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลแบบนี้นะครับผมก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับก็จะมาแนะนำจากประสบการณ์การใช้งานส่วนตัวของผมนะครับที่ใช้งานในการซ่อมข้าวของเครื่องใช้ในบ้านทุกวันนี้นะครับผมก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้ากดแล้วไปดูพร้อมกันเลยครับครับผมเราก็มาดูรูปร่างหน้าตาของเจ้ามัลติมิเตอร์นะครับแบบดิจิตอลกันก่อนครับผมไม่แน่ใจนะครับว่ายี่ห้ออะไรนะครับผมแต่รุ่นนะครับ DT-9205A นะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีนี่นะครับสายวัด2เส้นนะครับดำกับแดงเนี่ยนะครับมาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับก็จะประกอบไปด้วยหน้าจอ LCD แสดงผลนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม on off นะครับเปิดปิดนั่นเองนะครับผมเราก็จะมาดูตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มสำหรับปรับย่านวัดต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูย่านวัดแรกกันเลยนะครับผมก็คือย่านวัดแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงนะครับผมก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปตัว V นะครับแล้วก็จะมีขีดตรงๆนะครับแล้วก็มีขีด3ขีดด้านล่างนี่นะครับแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงมีอะไรบ้างนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับหรือว่าแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับผมหรือถ่านไฟฉายต่างๆนะครับผมนี่นะครับอันนี้ก็เป็นกระแสตรงนะครับตัวนี้ 3.7 โวลต์นะครับอันนี้ก็เป็นแบตลิเธียมนะครับเป็นกระแสตรงเหมือนกันนะครับย่านนี้จะมีอยู่ 1 2 3 4 5 5 ระดับให้เราปรับด้วยกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะมาสาธิตการใช้ย่านวัดแรงดันกระแสตรงนะครับผมก่อนที่เราจะวัดนะครับเราจะต้องรู้นะครับว่าเจ้าแบตหรือว่าถ่านที่เราจะวัดนะครับมีแรงดันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอย่างเช่นก้อนนี้นะครับจะมีแรงดันอยู่ที่ 3.7 โวลต์นะครับผมดังนั้นนะครับเราจะต้องปรับย่านวัดไปให้สูงกว่าค่าของตัวที่เราจะวัดนะครับผมอย่างตัวนี้ก็ผมจะปรับไปที่ 20 โวลต์นะครับผมจากนั้นผมจะเสียบสายนะครับโดยสายสีดำนะครับจะเป็นสาย common นะครับเสียบตรงนี้เลยนะครับแล้วก็สายสีแดงนะครับนี่สัญลักษณ์โวลต์อยู่ตรงนี้นะครับเขาจะบอกไว้ตรงนี้ว่า 1000 VDC ก็คือวัดได้ 1,000 โวลต์นะครับสำหรับกระแสตรงส่วนกระแสสลับจะวัดได้ 750 นะครับก็เสียบเข้าไปรูนี้เลยจากนั้นก็เปิดขึ้นนะครับการวัดกระแสตรงนะครับจะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับผมสายสีแดงจะคือขั้วบวกนะครับส่วนสายสีดำจะคือขั้วลบนะครับเราก็จิ้มให้ถูกขั้วนะครับนี่นะครับบวกอันนี้ลบนะครับผมก็จะจิ้มแล้วนะครับเห็นไหมครับได้แค่ 0.29 เองนะครับก็แบตตัวนี้ก็ไม่มีไฟแล้วนะครับไฟเหลือน้อยแล้วนะครับเรามาดูตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่ครับถ่าน 3A ตัวนี้จะอยู่ที่ 1.5 โวลต์นะครับผมจะจิ้มดูนะครับว่ามีไฟไหม1.4 1.48 1.49 นะครับยังมีไฟอยู่นะครับถ่านก้อนนี้เรามาดูใหญ่กว่านั้นนะครับเป็นแบตลิเธียมนะครับ12 โวลต์นะครับขั้วก็ตามนี้เลยนะครับแดงบวกดำลบนะครับลองจิ้มดูครับเห็นไหมครับแบตเต็มนะครับนี่อันนี้แบตเตอรี่เต็มนะครับ13 โวลต์เลยนะครับโอเคก็คร่าวๆสำหรับแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงนะครับก็ประมาณนี้ต่อไปเราจะมาปรับไปที่ย่านวัดแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับนะครับผมโดยสัญลักษณ์จะเป็นรูปตัว V นะครับแล้วก็จะเป็นขีดเหมือนคลื่นนะครับรูปคลื่นนะครับตัวนี้จะเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับไฟฟ้ากระแสสลับคืออะไรนะครับผมเอาง่ายๆนะครับก็คือไฟบ้านเรานั่นแหละครับไฟที่เราใช้ตามบ้านทั่วไปนะครับตัวนี้ก็จะปรับได้ถึง 1 2 3 4 5 เหมือนกันนะครับผมสูงสุดได้ 750 โวลต์นะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับไฟบ้านนะครับที่เราใช้ทั่วไปปกติก็220 โวลต์ถึง250 โวลต์นะครับดังนั้นเราจะต้องปรับไปที่สูงสุดเลยนะครับ750 โวลต์นะครับสายก็เสียบเหมือนเดิมครับสีดำนะครับ common เราก็เสียบไปตรงนี้เลยครับส่วนสีแดงนะครับก็โวลต์นะครับนี่โวลต์ที่มีสัญลักษณ์โวลต์นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ระบุไว้ว่า750นะครับสูงสุดนะครับ max นะครับสีแดงนะครับครับเดี๋ยวผมจะทดลองวัดให้ดูนะครับผมการวัดแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับนะครับไม่ขั้วนะครับผมเราจะสลับฝั่งไหนก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญคือระวังนะครับไม่ให้จิ้มลงไปแล้วมันไปแตะโดนกันแบบนี้นะครับมันถ้าแย่เข้าไปยิงเอียงแบบนี้นะครับมันเกิดไปสัมผัสกันนะครับปุ้งแน่นอนครับเราก็แย่ลงไปตรงๆนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับขั้นตอนนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับจิ้มลงไปนะครับปึ๊บเห็นไหมครับเราดูที่หน้าจอนะครับตอนนี้ขึ้นอยู่ที่230นะครับโดยประมาณนะครับเจ้ามัลติมิเตอร์ตัวนี้มันก็เริ่มจะรวนๆแล้วนะครับมันก็ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับแต่ก็สามารถพออ่านได้นี่นะครับประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะลองสลับสายให้ดูนะครับจิ้มลงไปครับนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับย่านวัดแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับนะครับผมเรามาดูย่านต่อไปนะครับผมย่านวัดค่าความเก็บประจุนะครับแต่ตัวนี้นะครับตัว F นี่นะครับสีขาวๆปรับมานะครับตัวนี้จะไว้สำหรับวัดนะครับค่าความเก็บประจุของตัวคาปาซิเตอร์นะครับก็จะมีย่านวัดหน่วยนาโนฟารัดกับไมโครฟารัดนะครับเรามาดูหน้าตาตัวเก็บประจุนะครับอันนี้จะเป็นอันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นของพัดลมอะไรสักอย่างหรือว่าปั๊มน้ำเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจนะแต่อันนี้พัดลมครับผมและก็จะมีตัวนี้ตัวเล็กๆนี่ก็ตัวคาปาซิเตอร์เหมือนกันแต่จะมี2อย่างนะก็คือตัวนี้จะเป็นสำหรับ AC นะครับก็คือตัวของกระแสสลับนะครับตัวนี้จะเป็น DC นะครับคาปาซิเตอร์ DC กระแสตรงนะครับผมตัวนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้มัลติมิเตอร์นะครับเช็คกันแล้วนะครับเหมือนเดิมครับเราต้องรู้นะครับว่าตัวที่เราจะวัดนะครับค่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอย่างตัวนี้นะครับนี่มีค่าบอกว่า 2.5 ไมโครฟารัดนะครับนี่เราก็ต้องปรับนะครับมัลติมิเตอร์ของเราไปย่านที่มากกว่า 2.5 นะครับอย่างตัวนี้นะครับเราก็ต้องปรับไปที่ 20 นะครับ ก็เสียบสายนะครับผมตัวสาย common หรือสายสีดำนะครับเราก็เสียบที่เดิมนะครับ common เลยส่วนสายสีแดงนะครับตอนนี้เราจะขยับมาจากตรงนี้มาเป็นตรงนี้แล้วนะครับนี่ นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นี่อยู่เขาจะมีบอกตรงนี้เลยครับเสียบไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็วัดเลยนะครับผมไม่มีขั้วนะครับถ้าเป็น AC นะครับสีไหนก็ได้นะครับผมแต่ก่อนที่จะสัมผัสขั้วนะครับของตัว capacitor นะครับผมแนะนำว่าให้ช็อตขั้วทิ้งก่อนนะครับเพื่อให้คลายประจุนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ก็คือตัวที่เก็บประจุกระแสไฟฟ้าไว้นะครับผมถ้าเกิดเราผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับแล้วเราถอดออกมาเราเผลอไปจับนะครับอาจจะมีการช็อตกระตุกได้นะครับผมเพื่อความปลอดภัยก็ช็อตทิ้งไปก่อนนะครับจากนั้นนะครับเราก็มาวัดเลยนะครับผมตัวนี้ 2.5 เราลองวัดดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่เห็นไหมครับตัวนี้ค่าลดลงมาเหลือ 2.1918 นะครับซึ่งก็ลดลงไปเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้สลับขั้วได้นะครับเห็นไหมครับสลับได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้จะเป็นของพัดลมนะครับผมตัวนี้ก็2ไมโครฟารัดนะครับผมสลับขั้วได้ครับเพราะว่าเป็น AC นะครับเขาก็จะมีระบุนี่400โวลต์ AC เห็นไหมครับ ของพัดลมนะครับก็เราก็จิ้มลงไปครับโอ้หายเยอะเลยครับตัวนี้เสียแน่นอนครับทิ้งได้เลยครับต่อไปนะครับเรามาดูตัว capacitor DC นะครับผมก็จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในแผงวงจรนะครับบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับเราสังเกตตรงนี้นะครับด้านข้างนะครับก็จะมีแถบนะจะเป็นแถบนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำหรือสีอะไรก็แล้วแต่นะครับจะมีแถบตรงนี้นะครับด้านข้างนั่นคือนะครับให้เรารู้ว่าขาที่ตรงกับแถบนี้คือขั้วลบนะครับผมเราต้องวัดให้ตรงขั้วนะครับตัวนี้ก็คือขั้วลบนะครับเราก็ต้องจิ้มสายให้ถูกนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดดูนะครับตัวนี้ค่าตัวนี้จะอยู่ที่ 22 ไมโครฟารัดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาวัดกันครับอย่าลืมนะครับว่าตัวแถบด้านข้างนะครับจะคือขั้วลบนะครับผมเราก็ต้องให้ตรงขั้วนะครับอันนี้ไม่ได้เห็นไหมครับเพราะว่าตัวนี้ 22 ใช่ไหมครับแต่ผมตั้งอยู่ตอนนี้คือ 20 เห็นไหมครับจะวัดไม่ได้นะครับเพราะว่าค่าจะสูงไปนะผมจะต้องปรับไปที่ 200 นะครับไมโครฟารัดนะครับ แล้วก็จิ้มใหม่ครับ นี่นะครับจิ้มนะครับให้ตรงก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ27นะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับย่านวัด capacitor นะครับผมเรามาดูย่านวัดต่อไปนะครับย่านวัดกระแสสลับนะครับผมวัดกระแสไฟนะครับผมนี่จะเป็นรูปตัว A นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์เป็นคลื่นนะครับ sine wave นะครับเป็นลูกคลื่นนะครับก็จะมีอยู่ 1 2 3 4นะครับ4ระดับนะครับตัวนี้เอาไว้วัดนะครับกระแสนะครับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือโหลดของเรานั้นกินกระแสเท่าไหร่นะครับซึ่งการใช้แบบนี้ก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับไม่เหมือนกับการใช้ clamp มัลติมิเตอร์นะครับวัดมันจะง่ายนะครับแต่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับผมก่อนอื่นนะครับจะปรับนะครับเราก็ต้องรู้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเรากินกระแสเท่าไหร่หรือว่าถ้าไม่รู้เราก็ปรับไปที่สูงสุดเลยนะครับ20 แอมป์เลยนะครับผมจะปรับไปที่ 20 แอมป์เลยนะครับอุปกรณ์ที่ผมจะมาเช็คให้ดูวันนี้นะครับก็จะเป็นหลอดไฟตัวนี้นะครับเป็นหลอด LED นะครับผมวิธีการต่อนะครับสายสีดำนะครับ common นะครับนี่ แล้วก็ 20 แอมป์นะครับสายสีแดง วิธีการต่อนะครับเราจะต่อลักษณะนี้เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับเราจะต้องต่อแบบอนุกรมนะครับอันนี้ผมจะวาดให้ดูแบบคร่าวๆนะครับอันนี้จะเป็นหลอดไฟนะครับโหลดนะครับหลอดไฟนะครับเสร็จแล้วก็จะมีสายออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะมาต่อเข้ากับสายข้างหนึ่งนะครับอันนี้เป็นผมจะวาดเป็นมัลติมิเตอร์นะครับผมก็สายมาเข้าตรงนี้นะครับ1แล้วก็ออกมาอีก1เส้นนะครับจะไปแหล่งจ่ายนะครับ อันนี้แหล่งจ่ายนะครับแหล่งจ่ายไฟก็จะประมาณนี้นะครับสายเราจะต่อเป็นอนุกรมนะครับผม นี่นะครับก็คือนะเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับนี่ผมจะต่อเส้นนี้ก่อนนะครับผม พันเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผมจะต้องพันเทปพันสายไฟไว้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนะครับเพื่อเราไปสัมผัสโดนนะครับโอเคนะครับ ใครจะทำตามนะครับก็ไม่แนะนำนะครับผมว่ามันอันตรายนะครับขั้นตอนนี้ประมาณนี้นะครับแล้วผมจะต่อนะครับอันนี้จะเป็นสายนะครับอีกเส้นหนึ่งที่เป็นมีหัวเป็นปลั๊กเสียบนะครับ นี่นะครับ เส้นหนึ่งนะครับเราเข้านี้นะครับ1เส้นพันไว้ครับ นะครับส่วน นะครับ นี่เห็นไหมครับสีฟ้านะครับผมจะให้ ไฟนะครับ วิ่งมาทางนี้นะครับนี่ อีกเส้นหนึ่งนะครับของสายวัดนะครับมัลติมิเตอร์เราสีแดงนะครับ ก็เข้าสีฟ้าเหมือนกันนะครับพันไว้เหมือนกันครับ โอเค นะครับประมาณนี้นี่นะครับเป็นวงจรแบบนี้นะครับนี่ อาจจะ มองไม่เห็นนะครับสีแดงนะครับสีดำ นี่นะครับมันจะเป็นลักษณะวงจรอนุกรมแบบนี้นะครับก็เข้ามาแล้วก็มาเข้าหลอดนะครับ แล้วก็ออกไปหาสายนะครับผม ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กแล้วก็จะทดสอบให้ดูนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กไฟนะครับผม ตอนนี้ผมเสียบแล้วนะครับเห็นสังเกตที่มัลติมิเตอร์ของเรานะครับจะมีการขยับขึ้นลงขึ้นลงแล้วนะครับเพราะว่าค่าตัวนี้มันคลาดเคลื่อนได้นะครับมิเตอร์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับหลอดไฟนะครับแล้วมาสังเกตดูนะครับว่าค่าจะขึ้นไหมครับเห็นไหมครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับตัวนี้มันจะรวนๆแล้วนะครับมันก็อาจจะวิ่งไปวิ่งมานะครับไม่นิ่งนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ 0.02 ถึง 0.05 นะครับเห็นไหมครับว่ามันจะไม่ค่อยนิ่งนะครับตัวนี้มันก็เก่าแล้วนะครับมันก็จะแต่ค่ามันก็จะอยู่ประมาณนะครับ 0.02 ถึง 0.05 นะครับเดี๋ยวผมจะเอาแบบมา clamp ให้ดูนะครับนี่ตัวนี้เป็นแบบ clamp นะครับนี่อันนี้ผม clamp สายอยู่โอเคครับก็เนี่ยนะครับอันนี้จะนิ่งกว่าตัวแบบนี้นะครับตัวนี้มันเริ่มรวนแล้วนะครับนี่ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูย่านวัดกระแสตรงนะครับผมนี่ย่านวัดการต่อก็จะคล้ายๆกันนะครับผมขอข้ามไปนะครับสำหรับการต่อกระแสตรงนะครับต่อไปเราจะมาดูนะครับอีกย่านหนึ่งนะครับตัวนี้ที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับเห็นไหมครับมีขีดขีดเหมือนของ Wi-Fi นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับเป็นลูกศรแล้วก็เหมือนเครื่องหมายบวกนะครับตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของไดโอดก็คือตัวนี้จะวัดค่าไดโอดหรือว่าวัดค่าสัญญาณต่อเนื่องนะครับผมแบบนี้นะครับที่ใช้วัดฟิวส์วัดอะไรนะสวิตช์นะครับหรือว่าวัดไดโอดนะครับว่าขาดหรือเปล่านะครับก็ต่อสายสีดำนะครับ common นะครับที่เดิมเลยครับสีดำเราไม่ต้องขยับเรามาขยับสีแดงนะครับมาไว้ที่ตัวนี้นะครับนี่ นะครับ นี่ ปึ๊บจะมีสัญญาณมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่คือสัญญาณต่อเนื่องนะครับเอาไว้สำหรับเช็คฟิวส์เช็คสวิตช์อะไรต่างๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาลองเช็คสวิตช์นะครับพัดลมให้ดูนะครับผมตัวนี้จะเป็นสวิตช์พัดลมนะครับเดี๋ยวผมจะลองเช็คให้ดูนะครับอันนี้จะเป็นเบอร์1 2 3นะครับอันนี้เบอร์0นะครับอันนี้จะเป็นสายที่เข้ามาสายไฟที่เข้ามาในสวิตช์นะครับอันนี้คือสายที่จะไปหาขดลวดนะครับเดี๋ยวผมจะกดเบอร์1นะครับ เห็นไหมครับขึ้นนะครับตัวนี้มีเสียงไม่เสียนะครับเราไปดูเบอร์2อันนี้เบอร์2นะครับเห็นไหมครับได้ยินเสียงไหมครับไม่เสียนะครับเราไปดูเบอร์3นะครับ เห็นไหมครับแบบนี้นะครับก็ไม่เสียนะครับ หรือว่าตัวเช็คตัวไดโอดนะครับอันนี้จะเป็นไดโอดนะครับนี่ฮะตัวไดโอดเดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับถ้าเช็คไดโอดนะครับจะต้องขึ้นข้างนะครับ1ข้างนะครับสลับมาข้างนี้จะต้องขึ้นนะครับถ้าเกิดข้างนั้นไม่ขึ้นแล้วข้างนี้จะต้องขึ้นนะครับถ้าเด็กของดีเห็นไหมครับขึ้น ต่อไปนะครับเรามาดูย่านสุดท้ายกันนะครับผมวัดโอห์มนะครับผมวัดค่าความต้านทานนั่นเองนะครับนี่นะครับย่านนี้นะครับมี 1 2 3 4 5 6 7นะครับ7ระดับให้เราปรับเลยนะครับผมตั้งแต่200นะครับถึง 2K นะครับก็คือ 2,000 อันนี้ก็ 20K 20,000นะครับ 200K ก็ 200,000นะครับ 2M ก็ 2 ล้านนะครับอันนี้ 20 ล้านนะครับอันนี้ 200 ล้านนะครับเสียบเหมือนกันครับ common นะครับสีดำแล้วก็ตัวนี้ก็สีแดงนะครับมีสัญลักษณ์โอห์มอยู่ตรงนี้เอาไว้วัดอะไรนะครับค่าความต้านทานต่างๆนะครับพวกตัวนี้ครับตัวต้านทานนะครับหรือว่าขดลวดนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับว่าตัวนี้เท่าไหร่นะครับอันนี้จริงนะครับขีดขีดนี่จะเป็นค่านะครับเราต้องอ่านค่าของตัวต้านทานก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังนะครับเรื่องของการอ่านค่านะครับก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับแต่ผมจะลองวัดให้ดูนะครับว่ามันเท่าไหร่นะครับตัวนี้ผมจะปรับไปที่สัก 2K ก่อนแล้วกันนะครับไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่นะครับตัวนี้ อันนี้มันไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าค่าตัวนี้มันสูงนะครับสูงกว่า 2K นะครับเราก็มาปรับมา 20K นะครับ ตัวนี้ค่าน่าจะอยู่ประมาณ 10,000 นะครับ หรือว่า 10K นะครับเองครับเรามาดูต่อไปนะครับนี่อันนี้จะเป็นคอยนะครับขดลวดเล็กๆนะครับผมจะลองวัดดูนะครับว่าจะขึ้นค่าความต้านทานเท่าไหร่นะครับก็ไม่น่าจะขึ้นเยอะนะครับผมปรับไปแค่200พอนะครับเห็นไหมขึ้นแค่ 1.2 นะครับ1โอห์มนะครับประมาณ1โอห์มนะครับตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เรียบร้อยไปนะครับผมสำหรับแนวทางการใช้นะครับมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับก็แนะนำจากประสบการณ์ใช้งานจริงของผมเท่านั้นนะครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปเพื่อนๆดูด้วยนะครับผมส่วนท่านใดนะครับที่มีคำแนะนำหรือคำติชมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งด้านล่างนี้นะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ